สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้เรามาชมบทวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่สองของกลุ่ม F นะครับโดยที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะพลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดเพราะว่าในนัดแรกนั้นพลาดท่าพ่ายกับยังบอยทีมจากสวิตเซอร์แลนด์ไปนะครับฉะนั้นตอนนี้เนี่ยฮะสามแต้มเท่านั้นนะครับถ้าหากอยากจะเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยวันนี้นะครับ เป็นการวิเคราะห์คู่ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของบียาร์เรอัลนะครับจากสเปนซึ่งคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศและเป็นแมนยูพ่ายมานะครับฉะนั้นก็มีนัยสำคัญก็คือการล้างแค้นด้วยนะครับวันนี้ต้องมาดูกันว่าทั้งสื่อนั้นเขาจะให้ใครชนะโดยวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับโดยคู่นี้นะครับจะมีการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็สภาพความพร้อม สิบเอ็ด รายชื่อที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับโดยคู่นี้แข่งกันวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับซึ่งก็ตามประเทศไทยก็คือตีสองนะครับก็นอนดึกอีกแล้ว เรามาดูสภาพความพร้อมกันเลยครับท่านผู้ชมหลังจากที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็เพิ่งพ่ายให้กับสโมสรสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าไปอย่างน่าเจ็บแสบนะครับ ก็โดน เสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยครับตอนนี้สำหรับโอเลกุนนาร์โซชานะครับเรามาดูสภาพทีมณตอนนี้กันหน่อยนะครับ โดยนักเตะที่ ไม่สามารถลงเล่นได้ในเกมนี้ชัวร์ๆนะครับก็จะมีมาคัส แรชฟอร์ดนะครับยังไม่พร้อมคือหายจากอาการบาดเจ็บแล้วนะครับตอนนี้เหลือเป็นแค่ความฟิตเท่านั้นเองนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือฮามัดดิเยโลนะครับแน่นอนไม่มีชื่อ และอารอนวานปิสกาที่โดนโทษใบแดงในนัดที่ ไปเสียบสกัดใส่ผู้เล่นของ ยังบอยนะครับก็ไม่ได้ลงสนามในนัดนี้ ส่วนต้องลุ้นเช็คความฟิตนะครับนั่นก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็ลุคชอแต่ล่าสุดนะครับทางสื่อ ได้รายงานมาว่าค่อนข้างชัวร์แล้วนะครับว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์และลุคชอนั้นจะไม่สามารถลงสนามได้นะครับก็น่าเสียดาย ฉะนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าโอเลกุนนาร์โซชาจะส่งใครลงเล่นแทนนะครับ เรามาดูสภาพทีมนิวนะตอนนี้นะครับ ทีมนิวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ นั่นก็คือ อ่าตอนนี้สื่อบอกว่าภายใต้แรงกดดันของโอเลกุนนาร์โซชาดูเหมือนว่า ในค่ำคืนวันพุธที่จะถึงเนี่ย ต้องชนะสถานเดียวแล้วนะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ย โดนทางกูรูเนี่ยหรือว่า สื่อต่างๆเนี่ยวิเคราะห์เลยนะครับว่าถ้าหากแพ้ในนัดนี้มีโอกาสเด้งค่อนข้างสูงมากและบ่อนรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษก็ดันให้โอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยเป็นกุนซือตัวเต็งที่จะโดนปลดนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะความพร้อมอารอนวานซิก้าอารอนวานปิสก้าโดนใบแดงนะครับไม่สามารถลงสนามได้นะครับฉะนั้นในตำแหน่งของเขาก็จะเป็นของดิโกดาโลนะฮะนักเตะ ทีมชาติโปรตุเกสนะครับคอยเสียบแทนอยู่ทางด้านขวานะครับ แล้วก็ตำแหน่งอื่นๆนะครับนั่นก็คือ ตำแหน่งแผงหลังนะครับไม่มีแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของ ทางด้าน วิกตอร์ดินเลิฟนะครับที่จะมีโอกาสจับคู่กับเรฟาเอลวารานในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับอ่าแฮร์รี่ไม่ไกวไม่มีส่วนอีกคนหนึ่งก็คือลูกชอนะฮะทางด้านซ้ายนะครับ ซึ่งมีการบาดเจ็บในนัดที่แล้วฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสของอเลสเตเลสนะครับที่จะได้ลงเล่นแทนนะครับในตำแหน่งแนวรับของปีศาจแดงนะครับ ขยับมาที่แผงกองกลางนะครับก็มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะฮะไล่ตั้งแต่ดอนนี่ฟานเดอร์เบกเจดันชันโชเจสซี่ดินการ์ดนะครับ อองโตนี่มาร์ซิยาวก็พร้อมนะครับแล้วก็เอนิสันคาวานี่ทั้งหมดที่กล่าวนี้นะครับพร้อมลงเล่น ทั้งหมดเลยนะฮะก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่จะทำให้กุนซือโอเลกุนนาโซชา เลือกว่าใครจะลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับแต่ที่กล่าวมาเนี่ยมีโอกาสได้ลงเล่นนะครับ แต่ในส่วนของเจดันซันโชน่าจะ ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับเพราะว่า ทางสื่อนั้นเขาบอกว่าที่แมนยูพักไว้นัดเจอกับวิลล่านั้นนะครับจะเอาซันโชเนี่ยมาจัดเต็มกับใส่บีอาร์เรียวนะครับฉะนั้นสื่อมองว่าเจดันซันโชนั้นมีโอกาสเป็นตัวจริงมากที่สุด กับนักเตะที่กล่าวมาข้างต้นนี้นะครับ ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งนะฮะนั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ เรียกได้ว่าถูกโฉลกนะกับการเล่นกับบียาร์เรอัลนะครับโดยสื่อบอกว่าโรนัลโดยิงไปถึงสิบสามลูกจากสิบเก้านัดที่พบกับบียาร์เรอัลนะครับก็คือชอบยิงเลยนะฮะ แล้วก็ คือตัวของโรนัลโดเคยค้าแข่งกับเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็ชอบยิงใส่บียาร์เรอัลฉะนั้นวันนี้โรนัลโดแน่นอนจะได้ยืนเป็นหน้าเป้าให้กับเรอัลมาดริดนะครับก็ต้องมาดูกันว่าจะทำสถิติเพิ่มไหมนะครับอ่านี่คือสภาพความพร้อมของฝั่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเราก็หยับมาดูฝั่งของ ผู้มาเยือนจากทีมสเปนนะฮะบียาร์เรอัลนะครับนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บนะครับไม่สามารถลงสนามได้ค่อนข้างแน่นอนนะครับก็จะมีซามูเอลซูคูเว่นะครับเจอราร์ดโมเรโนนะครับดานี่ราบา เยเรมี่ปิโน่นะฮะแล้วก็ฟานเชส กอกลังนะครับ คนนี้นี่เคยค้าแข่งกับอาร์เซนอลนะครับติดโทษใบแดงส่วนที่กล่าวมาสี่คนเนี่ย บาดเจ็บ นะครับไม่ไม่สามารถลงสนามได้นะครับค่อนข้างพักนานเลยนะครับ อ่ะเรามาดูสภาพทีมนิวของ ทางฝั่งของบีบียาริลนะครับทีมนิวของเขาเขาก็บอกว่า เจอราร์ดโมเรโนนะครับซึ่งทำประตูในศึกยูโรปาลีกในนัดที่เจอกับ แมนเชสเตอร์ในรอบชิงนะครับที่เอาชนะไปได้นะครับดูเหมือนว่าจะไม่พร้อมนะครับในนัดนี้ที่จะเจอกับ แมนยูเพราะว่า เหมือน หลังจากที่พลาดการลงสนามกับเรอัลมาดริดมาแล้วนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฉะนั้นนัดนี้อีกก็คงจะพลาดก็คือเจอราร์ดโมเรโนนะครับ ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งของพวกเขานั่นก็คือ ซามูเอลซูคูเว่นะครับซึ่ง อมองดูแล้วในเกมเยือนปีศาจแดงก็ไม่น่าจะพร้อมพร้อมด้วย ดานี่ราบา และก็เยเรมี่ปิโนก็ไม่พร้อมนะครับ ในส่วนของ ฟรานซิสกอกแลงก็ติดโทษใบแดงนะครับ ส่วนทางด้านเปาตอเรสนะครับ พร้อมลงสนามนะครับในนัดเจอกับแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับนี่คือสภาพทีมของบียาร์เรอัลนะครับ เราขยับมาดูทางฝั่งของสื่อนะครับคาดการณ์ว่า สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นที่จะลงสนามนะครับของหนังสือโดยแมนเชสเตอร์เจ้าบ้านนะครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็จะไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูเป็นดาบิด เดเคอาร์กองหลังสี่คนทางด้านซ้ายเป็นอเล็กซ์เตลิสนะครับเซนเตอร์วันนี้ใช้ราฟาเอลวารานจับคู่กับวิกตอร์ลินเลิฟส่วนทางด้านขวาเป็นดิโกดาโลนะครับซึ่งจะลงมาแทน อารอนวานปีสกาส่วนแผง กองกลางตัวรับนะครับใช้ปอบบานครับลงมายืนจับคู่กับเดมิยานบาติสนะครับส่วนเฟกเฟสและสกอตแม็กทูเน่จะ ได้เป็นเพียงแค่ตัวสำรองขยับมาที่แผงแนวรุกนะครับหลังจากที่จานันโชเนี่ย โดน drop ไว้ ในนัดเจอกับอาร์เซนวิลล่านะครับนัดนี้ได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับจะยืนทางฝั่งซ้ายนะครับส่วนตรงกลางก็จะเป็นบูโน่เฟอร์นันส์นะครับคอยทำเกมข้างหลังโรนัลโดส่วนทางด้านขวานั้นก็เป็นเมสันกรีนวูดนะครับอ่าโดยนัดล่าสุดเนี่ยโดนสื่อนะครับลุมจวกใหญ่เลยบอกว่ามีแต่ก้มหน้าก้มตายิงไม่มองเพื่อนร่วมทีมเลยนะครับที่มีโอกาสที่ดีกว่านะครับก็โดนไปยกหนึ่งนะฮะฉะนั้นนัดนี้ก็จะได้มีโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงอีกเกมหนึ่งนะฮะสำหรับ ทางของกรีนวูดนะครับ แล้วก็ยังมาดูทางฝั่งบียาเรลกันหน่อยนะครับที่จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ก็ ผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นเจโรนิโมลุสลี่นะครับอ่ากองหลังสี่คนนะครับทางด้านขวานะครับจะเป็นฮวนฟอยส์นะครับเซนเตอร์วันนี้ใช้ ลาอูสอาบิออลส์นะครับจับคู่กับ เปาตอเรสนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายของพวกเขาใช้ อัลฟอนโซเปราซานะครับทางด้านซ้ายส่วนแผงกองกลางนะครับก็จะมีสามคน เอเตียนกาปูเอนะฮะทางด้านขวาตรงกลางก็จะเป็นดานิเอลส์บาเรโฮนะครับ ส่วนซ้ายสุดก็จะ ยืนด้วยมานูเตลิกเกลอสนะครับ ส่วนแผงเกมรุกนะครับวันนี้จัดเต็มจริงๆนะฮะใช้มอยส์โกเมสทางด้านขวานะครับแล้วก็ตรงกลางนั้นเป็นปาโกอาสกาเซอร์นะครับ ส่วนซ้ายสุดก็จะเป็นอนุส ดันชูมานะครับนักเตะผิวสีนะครับนี่คือ line up ของบียาร์เรอัลที่จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ อ่ะเรามาดู ทางฝั่งสื่อหน่อยให้ใครชนะนะฮะในนัดนี้ ทางด้านวิเคราะห์สื่อก็ยังมองว่าเป็นการ ให้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับโดยสื่อมองว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นนะครับแพ้มาสามนัดจากสี่นัดหลังสุดฟอร์มไม่ดีเลยนะครับตอนนี้บอลเล่นไม่เป็นทรงเลยนะสำหรับเรดเดวิลนะครับ โอเลกุนาโซชาเนี่ย เปิดหัวก็ยังไปแพ้ยังบอยอีกนะครับบอกว่าตอนนี้ขาดความมั่นใจเหลือเกินนะฮะและ เบียริวนั้นนะครับ ก็พวกเขาก็ ในซีซั่นนี้ก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยนะครับ โดยแมนยูเนี่ย ไปแพ้ เบียริวในนัดชิงชนะเลิศเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับอ่า ก็เสมอกันนะครับในเก้าสิบนาทีนะครับก็ไปแพ้ อ่าดวลดีกานะครับ ส่วนบียาร์เรอัลนะครับทีมของพวกเขาลงตัวนะฮะก็หลังจากที่ มีสถิติ การลงเล่นในฤดูกาลนี้นะฮะ โดย หนักไปทางเสมอนะเขาบอกว่าหนักไปทางเสมอนะครับเล่นเป็นทีมคล้ายๆแบบเน้นผลการแข่งขันเขาก็เลยมองว่าบียาร์เรอัลเนี่ยจะสามารถมาดึงคะแนนจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ ได้ด้วยการเสมอนะครับเขาก็คาดการณ์อย่างนี้นะครับ ทางสื่อนะให้ให้เสมอนะครับอ่ะเรามาดูทางฝั่ง แฟนบอลกันหน่อยเออแฟนบอลนะครับเขาก็ยังมองไปที่ ชัยชนะแมนยูนะครับ สองหนึ่ง นะครับคนนี้ส่วนคนนี้ก็ ยาวหน่อยเขาบอก อูไนเอเมรี่เนี่ยคุมดีนะครับแล้วก็ หลังจากที่ เป็นโค้ช ที่เก่งกว่าเลยเขาบอกเก่งกว่าโอเลกุนาโซชาแล้วก็ ถ้าแพ้ก็ยังมองว่าแพ้แบบสูสีแต่เขาว่าน่าจะ บุกมาเยือนและชนะไปได้นะครับอันนี้น่าจะเป็นแฟนบอลของฝั่งสเปนหรือเปล่าของบียาร์เรอัลหรือเปล่านะครับนี่คือ ตั้งสื่อเขาคาดการณ์นะครับอ่าในส่วนตัวแอดมินหน่อยแอดมินก็ยังคงคิดว่าตอนนี้เนี่ยเป็นงานหยาบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับแต่ว่า ถ้าหากมองอีกมุมหนึ่งถ้าหากรวมพลังหรือว่า ผ่านนัดนี้ไปได้แมนยูจะกลับมามีกำลังใจมากโขนะครับฉะนั้นจุดนี้จุดสำคัญเลยนะครับจุดตายนะฮะห้ามแพ้เลยเด็ดขาดเพราะว่านัดแรกเนี่ยไม่มีแต้ม ฉะนั้นวันนี้นะครับมองดูแล้ว ถ้าหากโอเลกุนาโซชาจัดชุดนี้ลงนะครับมีเจดอนซันโชนะครับที่คอยกระชากลากเลื้อยนะครับแล้วก็ ยังมีโรนัลโดค้ำหน้าด้วยนะครับ แอดมินก็ยังคิดว่าแมนเชสเตอร์น่าจะเก็บชัยชนะไปได้แต่อาจจะหืดขึ้นคอนะครับเพราะบียาร์เรอัลเนี่ย เป็นทีมที่ เรียกได้ว่า ถ้าเป็น ทางลีกของลาลิกาสเปนเนี่ยก็เป็นทีมอยู่ใน top six ของพวกเขานะครับหรือว่า Big Six ก็ได้นะครับบียาร์เรอัลเนี่ยเป็นทีมที่การคุมทัพของอูไนเอเมรี่เป็นทีมเล่นที่มีระบบระเบียบนะครับแล้วก็ เป็นทีม entertain ด้วยฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมองแล้วถ้าหากชนะได้เนี่ยก็คงจะหืดขึ้นคอสัก หนึ่งศูนย์ นะครับแต่คิดว่าคงไม่แพ้หรอกนะครับ อ่าหลังจากที่ดูแล้วแผงหลังก็ขาดไปเยอะอยู่นะครับขาดทั้งแม็กควายคือขาดแม็กควายเนี่ยก็ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่เพราะว่าแม็กควายตอนนี้ฟอร์มตกนะอ่าฉะนั้นดูตรงนี้แล้วว่าลินเดเลิฟก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับที่มาจับคู่กับเรเฟลวารานที่เคยเล่นในสเปนด้วยนะครับส่วนโรนัลโดก็ชอบยิงบียาริลด้วยนะครับฉะนั้นมองแล้วแมนยูน่าจะเก็บสามแต้มไปได้โดยแอดมินมองดูแล้วนะครับ อ่าแมนยูน่าจะชนะแบบหืดจับนะครับส่วนสถานการณ์ณกลุ่มณตอนนี้เนี่ยบียาริลอยู่อันดับที่สองนะครับมีหนึ่งแต้มส่วนแมนยูยังไม่มีแต้มนะครับ อ่าฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องลุ้นกันให้หนักเลยนะครับสำหรับทัพปีศาจแดงนะครับ แฟนบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับคู่นี้นะฮะเชิญร่วมเสนอด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพเช่นเคยก็ขอออกตัวกับเพื่อนๆเช่นเคยนะครับว่าการวิเคราะห์นี้นั้นมันเป็นการวิเคราะห์สดๆนะครับไม่มีตัดต่อนะครับถ้าหากติดขัดอะไรก็ขออภัยด้วยในส่วนของข่าวตอนเย็นเดี๋ยวมาพบกันนะครับชอบกดไลค์ชอบกดแชร์แล้วก็ทายผลสกอร์ข้างล่างคลิปได้เลยนะครับ